สวัสดีครับวันนี้บิ๊กมีเดีย9นะครับเรา พาทัวร์พาเที่ยวนะมาอยู่ที่ถ้ำพญานาคราช ของวัดสวรรคนิเวศครับตามผมมาครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับถ้ำพญานาคราชนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะครับก็คงที่จะเห็นนี่แหละครับ ส่วนบริเวณ ในวัดนะครับร่มรื่นก็แนะนำ เพื่อนๆนะครับ ก็มากราบสักการะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพระครู สวรรค์ วิริยกิจนะครับท่านก็เป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้พัฒนาวัดแห่งนี้ครับนี่ครับ ถ้ำพญานาคราชนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูข้างในกันนะครับ บริเวณในวัดพุทธศาสนิกชนนะครับมากราบไหว้ขอพรมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ครับ สวยงามมาก บริเวณภายในวัดครับ จะเข้าไปดู ภายในพระวิหาร กันก่อนครับ ก็พระพุทธรูปจะเป็นสมัยศิลปะ ล้านนานั่นเองครับ นี่ฮะ หากเพื่อนๆมาก็สามารถที่จะมาร่วมทำบุญถวายตุงประจำปีเกิด สร้างบุญเสริมบุญบารมีรับโชคลาภต้อนรับปีใหม่ 2563 ครับ นี่ฮะ ก็นี่ก็เป็น รูปปั้นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับไม่ว่าจะเป็น ครูบาศรีวิชัยครับ หลวงพ่อโตหลวงปู่ทวด ขออนุญาตท่านครับ และนี่ก็คือ พระประธานนะครับ สมเด็จองค์ประถมบรมจักรพรรดิครับ เป็นปาง สมาธิสวยงามครับ ไปดูบริเวณรอบๆกันนะครับ สวยงามมากครับ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดครับ นี่ก็เป็นภายนอกบริเวณวัดครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เพื่อ กราบไหว้ขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ นะฮะ เราจะเข้าไปดู ในถ้ำพระยานาคราชกันครับ ของนี้ ครับเราจะเข้าไปดู ถ้ำพญานาคราช นะครับ นะฮะ กำลังเข้าไปแล้วนะครับ และนี่ก็คือ นะครับในจุดที่ นักท่องเที่ยว กล่าวคำบูชา ถวายพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมานั่นเองครับ ขออนุญาตพ่อปู่ครับถ่ายรูปครับ
สวัสดีครับวันนี้บิ๊กมีเดีย 9 ช่อง YouTube ที่มีคุณภาพครับ มาตามติดชีวิตของหมอนบเท้าไฟหรือว่าหมอเทวดาในพื้นที่อำเภอแม่สอด น้ำมันเลียงผาที่ผสมกับสมุนไพรพื้นบ้านอย่างไพรหรือปูเลยในภาษาเหนือกับมะกรูด
ครับบิ๊กมีเดีย9นะครับพา
เมื่อนำไปแตะบนขางหรือขางไถ
เพื่อนๆแล้วก็ FC คุณผู้ชมนะครับมากราบไหว้สักการะ
ที่ถูกเผาด้วยเปลวไฟร้อนระอุ เมื่อนำมาผสมผสานกับการนวดด้วยเท้า
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ครับ
ที่หนักหน่วงในแบบฉบับภูมิปัญญาพื้นบ้าน
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าประทุมมา
ช่วยให้อาการปวดหายคลายเส้นเอ็นต่างๆที่ตึง
แม่ย่าศรีปทุมมานั่นเองครับ
รักษาให้คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินได้
นี่ก็เป็น
ถือว่าเป็นความอัศจรรย์แบบคาดไม่ถึง
คาถาบูชาพระพิฆเนศครับ
มานพใจเถินหรือหมอนบเท้าไฟในวัย 50 ปีวันนี้
แล้วก็เหมาะสำหรับ อย่างยิ่งในช่วงวันหยุดยาวปีใหม่นะครับพาครอบครัว
เขาคือหมอเหยียบขางที่ได้รับการยอมรับนับถือจากชาวบ้าน
มากราบสักการะ ไหว้ขอพร
และพระภิกษุที่อาพาธ
นี่ก็คือ
ว่ามารักษาแล้วหายจริง
ถ้ำพญานาคราช
แต่ใครจะเชื่อว่า
ครับ เราเข้าไปดูครับ
ย้อนหลังไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว เขาคือคนไข้ที่ป่วย เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
ถ้ำพญานาคราชครับ
จนถึงขั้นที่เป็นอัมพาต
สวยงามมากครับ
อัมพฤกษ์ แต่โชคดีที่เขาได้ไปรักษาตัวกับพระที่วัดเกาะหงส์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์จนหายดี จึงตั้งใจร่ำเรียนวิชาเหยียบชาหรือเหยียบขางเพื่อกลับมารักษาคนที่ป่วยเป็นโรคนี้
ก็เป็นพญานาค เก้าเศียรครับ แล้วก็ตามธรรมดานะครับ ก็จะมี พระพุทธรูปปางนาคปกครับ ก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ วันนี้บิ๊กมีเดีย9นะครับ ต้องขออนุญาตไปขับรถไป จังหวัดน่านก่อนละครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้เอาบุญมาฝาก เอาโชคลาภมาฝาก FC แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุข ในช่วงสวัสดีปีใหม่ตลอดปีตลอดไป วันนี้ สวัสดีครับ